เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 15 พฤษภาคม 2568 มาอัปเดตเงินช่วยเหลือชาวนาปรังไร่ละ 1,000 บาท จ่ายสูงสุด 10,000 บาทกันนะคะว่าตอนนี้ไปถึงไหนแล้ว อัปเดตเงินช่วยเหลือชาวนาปรังไร่ละ 1,000 บาท จ่ายสูงสุด 10,000 บาท ล่าสุดสมาคมชาวนาทวงถามไปยังอธิบดีกรมการค้าภายในรับปากได้แน่ ล่าสุดเกษตรกรมาขึ้นทะเบียนกว่า 700,000 ราย ต้องจ่ายกว่า 7,000 ล้านบาท จากวันที่ 26 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะคณะอนุกรรมการคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติหรือนบข.โดยมีนายพิชัยชุณหวชิระ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธานการประชุมในวันนั้น มีมติเห็นชอบจ่ายเงินช่วยชาวนา ไร่ละ 1,000 บาทไม่เกิน 10 ไร่ เฉพาะเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรกับกรมส่งเสริมการเกษตร แล้วให้ปรับเปลี่ยนพื้นที่ไปปลูกพืชอย่างอื่นที่ให้มูลค่าสูงขึ้น หรือปรับเปลี่ยนพันธุ์ข้าวให้สอดคล้องกับตลาด วงเงินงบประมาณ 2,867.23 ล้านบาท ล่าสุดนายประโมทเจริญศิลป์นายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทย ได้อัปเดตถึงความคืบหน้าของมาตรการช่วยเหลือชาวนาปรังปี 68 จ่ายตรงไร่ละ 1,000 บาทไม่เกิน 10 ไร่หรือไม่เกิน 10,000 บาทนะคะ ซึ่งก็ได้สอบถามทางนายวิทยากรมณีเนตรอธิบดีกรมการค้าภายในเป็นระยะ เนื่องจากมีชาวนาทั่วประเทศสอบถามมาอย่างต่อเนื่องว่าเมื่อไรจะได้รับเงิน เนื่องจากกรอบระยะเวลาผ่านมาเนิ่นนานแล้ว แล้วกำลังจะเข้าสู่นาปีแล้ว ทางอธิบดีก็รับปากว่าได้แน่แล้วจะเข้านบข.ทบทวนวงเงินใหม่ เนื่องจากมีเกษตรกรมาขึ้นทะเบียนกว่า 700,000 ราย โดยคาดว่าจะใช้งบประมาณสูงถึง 7,000 ล้านบาทไม่เกิน 2 สัปดาห์ แล้วก็จะเข้าครม.ต่อไป ขณะที่แหล่งข่าวกรรมการจากนบข.กล่าวว่าการที่นบข.มีมติให้ความเห็นชอบจ่ายไร่ละ 1,000 บาทไม่เกิน 10 ไร่ สูงสุดไม่เกิน 10,000 บาท จะต้องผ่านความเห็นชอบจากคณะอนุกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติด้านการตลาด หรือคณะอนุกรรมการนโยบายและบริหารข้าวด้านการผลิตก่อน ที่จะเข้านบข.ก่อนหรือไม่ หากย้อนไปเมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา นายพิชัยนริตพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นประธานคณะอนุกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติด้านการตลาด หรือคณะอนุกรรมการนบข.ด้านตลาดนะคะ ก็ได้มีมติเห็นชอบในหลักการมาตรการช่วยเหลือชาวนาปรังปี 2568 ดังนี้ 1. ขยายโครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปรัง ช่วยค่าฝากเก็บ 1,500 บาทต่อตัน ระยะเวลา 1-5 เดือน ในพื้นที่ 72 จังหวัด ปริมาณ 1.5 ล้านตัน วงเงิน 19.13 ล้านบาท 2 การเพิ่มช่องทางการตลาดในประเทศไทยโดยเปิดจุดรับซื้อ รัฐสนับสนุนค่าบริหารจัดการตันละ 500 บาท ผู้ประกอบการช่วยเหลือในราคานำตลาด 300 บาทต่อตัน เป้าหมายอยู่ที่ 300,000 ตัน ในพื้นที่ 72 จังหวัด ใช้งบ 150 ล้านบาท เป็นทางเลือกให้กับเกษตรกรที่ต้องการจะขายเลยนะคะ 3 โครงการชดเชยดอกเบี้ย ให้ผู้ประกอบการค้าข้าวในการเก็บสต็อกข้าว ช่วยดอกเบี้ยผู้ประกอบการ 6% สำหรับผู้ประกอบการเก็บสต็อก 2-6 เดือน และผู้ประกอบการรับซื้อราคาสูงกว่าตลาด 200 บาทต่อตันขึ้นไป เป้าหมาย 2 ล้านตัน วงเงิน 524.40 ล้านบาท โดยทั้ง 3 มาตรการใช้งบประมาณรวม 1,893.53 ล้านบาท เช่นเดียวกันกับทางคณะอนุกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติ ด้านการผลิต รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ได้มอบหมายให้นายประยูร อินสกุล ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในวันนั้น ไม่มีวาระในเรื่องของการจ่ายเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาทไม่เกิน 10 ไร่ หรือจ่ายสูงสุดไม่เกิน 10,000 บาท มีแต่เสนอเงินช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบห้ามเผาปีผลิต 67/68 สนับสนุนไร่ละ 500 บาท แต่เมื่อโหวตเสียงแล้วก็แพ้ไป ส่วนมติที่ชนะโหวตในวันนั้นเพื่อส่งให้นบค.ก็คือให้กรมการข้าวเสนอแนวทางการช่วยเหลือเกษตรกร กรณีห้ามเผาตอซังและฟางข้าวด้วยวิธีควบคู่นะคะ ได้แก่ 1 สนับสนุนสารชีวภัณฑ์ในการย่อยสลายฟางข้าว 2 ขอความร่วมมือภาคเอกชนรับซื้อฟางเป็นวัสดุใช้ในอุตสาหกรรม 3 รณรงค์การไถกลบตอซังและขอความร่วมมือสนับสนุนเครื่องจักรกลการเกษตรจากศูนย์ข้าวชุมชนและเกษตรกรผู้ปลูกข้าวแปลงใหญ่ที่รัฐบาลสนับสนุนไปแล้วนะคะจำนวน 559 ศูนย์ข้าวชุมชน และกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกข้าวแปลงใหญ่ 2,029 แห่ง เช่น รถแทรกเตอร์ พร้อมอุปกรณ์พ่วง เครื่องอัดฟาง จอบหมุน พานผวนและเครื่องตอซังข้าว 2.996 ล้านบาท 4. กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทบทวนการบังคับใช้ เลื่อนเวลาและปรับปรุงประกาศ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เรื่องมาตรการบริหารจัดการป้องกัน และแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กไม่เกิน 2.5 ไมครอน เมื่อวันที่ 17 มกราคมที่ผ่านมา และระเบียบกฎหมายจัดการป้องกันและแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กไม่เกิน 2.5 ไมครอน ให้สอดคล้องกับสถานการณ์ทั้งในปัจจุบันและอนาคต ทั้งหมดทั้งมวลสรุปก็คือมาตรการช่วยเหลือชาวนา นาปรังปีผลิต 2568 จ่ายเงินตรงให้ไร่ละ 1,000 บาทไม่เกิน 10 ไร่ หรือไม่เกิน 10,000 บาทจะต้องให้ความเห็นชอบผ่านคณะอนุผลิตหรืออนุตลาดก่อนหรือไม่จึงจะมีเหตุผลทำให้ทางกรมการค้าภายในเสนอให้นบค.
ทบทวนกรอบวงเงินใหม่แล้วคณะไหนจะเป็นผู้เสนอในเมื่อทั้งสองคณะที่ประชุมไม่มีการกล่าวถึงมติเห็นชอบจ่ายเงินช่วยเหลือไร่ละ 1,000 บาทไม่เกิน 10 ไร่เลย หรือนบข.สามารถมีมติเห็นชอบได้เลย โดยที่ไม่ต้องผ่าน2คณะอนุก็ได้ ซึ่งนั่นก็คือยังค้างคาไม่มีความคืบหน้า ว่าจะไปต่อในทิศทางใด ซึ่งสรุปแล้วก็คือต้องรอต่อไปอีกสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาปรังนะคะ อัปเดต 15 พฤษภาคม 2568